สวัสดีและสวีดัสทุกท่านด้วยนะฮะก่อนอื่นขอเสียงปรบมือแบบน่ารักเบาๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ น่ารักคิกุที่สุดเลยฮะต้อนรับทุกท่านครับผมเข้าสู่ในวันที่ 31 ตุลาคมของเราในวันนี้กับร้านทองไลทินสารในบรรยากาศแบบผีๆนะฮะฮัลโลวีนนั่นเอง วันนี้แน่นอนฮะอย่างที่ประกาศลงในเพจแล้ววันนี้เรามีการประกวดแต่งผีนะฮะจะผีแบบใดก็ได้ครับผมจะเป็นผีบ้านผีเรือนก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะหรือจะเป็นในส่วนของผีไทยผีเทศนะฮะหรือจะผีจากจินตนาการอันนี้เราไม่ว่ากันด้วยเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ฮะคณะกรรมการของเรามีแค่ท่านเดียวครับผมเจ้าของร้านนั่นเองนะฮะเป็นที่รู้กันเป็นที่ทราบกันนะฮะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผมสำหรับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับที่ลงชื่อไว้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเตรียม standby ได้เลยนะครับ 20-30 วินาทีนะครับสำหรับการแนะนำตัวอยากจะบอกอะไรคณะกรรมการอยากจะบอกอะไรผู้ชมนะฮะคุณทำได้ทันที ดังนั้นไม่รอช้าเลยดีกว่าฮะขอเสียงปรบมือแบบน่ารักเบาๆเบาๆให้กับผู้เข้าแข่งขันท่านแรกหน่อยฮะ
สวัสดีครับ ชื่อโคโค่ครับ วันนี้มาในคอนเซปต์ท่านเขา
ไม่มีอะไรพูดแล้วใช่ไหมฮะแค่นี้โอเคนี้โอเคนะวันนี้มาในคอนเซปต์ท่านเขานะแต่เป็นเขาแมวนะฮะมาเดี๋ยวหมายเลขต่อไปเลยดีกว่านะฮะวันนี้นะฮะเธอเป็นผีพรหมพิเศษหรือผีอะไรยังบอกไม่ถูกนะฮะเดี๋ยวเรามารู้กันว่าวันนี้เธอแต่งเป็นผีอะไรนะฮะสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออมปูจังค่ะ
อมปู่จางใครแต่งให้ฮะ
แสนดี
วันนี้แต่งเป็นผีอะไรฮะ
ผีถ้วยแก้วค่ะ
ผีถ้วยแก้วนั่นเองนะฮะเฮ้ยเขามีอะไรจะมาเขามีอะไรมาเล่น คอนเซ็ปต์เขาดีนะขอยืมแก้วหน่อยมา นะถ้าสมมุติแบบว่าเป็นผีถ้วยแก้วแบบว่าเราอยากจะ present อะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะฮะโอเคไปนั่งรอได้เลยขอเสียงให้ผีถ้วยแก้วด้วยฮะแล้วผีต่อไปนะครับผมเชื่อว่าเป็นผีที่สาวๆนะครับผมกำลังจับตาดูอยู่นะฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่อโตโต้ครับ
วันนี้แต่งเป็นอะไรเอ่ย
เป็น The Mummy ครับ
The Mummy ถ้าสมมติมีคนขอซื้อต่อผ้าพันแผลขายไหมฮะ
โอ้โห เอาไปฟรีเลยครับ
เอ้ยเป็นช่วงล่างนี่ขายไหมฮะ
หาของมาให้ใส่กลับด้วย
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าแข่งท่านนี้ของเราหน่อยนะฮะช่วงนี้นะฮะบอกเลยว่าอยากจะ present อะไรอยากจะ acting อะไรทำได้เต็มที่เลยนะฮะอ่ะหมายเลขต่อไปของเราผู้เข้าแข่งท่านต่อไปของเราเชิญเลยฮะแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งนะฮะชื่ออะไรยังไงเอ่ย
ชื่อฝ้ายค่ะ
ชื่อน้องฝ้ายแต่งเป็นอะไรเอ่ย
เป็นโชอิจิค่ะ
โชอิจินะฮะจากการ์ตูนแบบว่าซีรีส์สยองขวัญของอิโต้จุนจิด้วยนั่นเองนะฮะมีอะไรอยากจะ present เป็นพิเศษให้คณะกรรมการของเราอ๋อ จริงๆแล้วน้องสามารถจุดเทียนได้นะฮะแต่น้องกลัวอย่างเดียวกลัวไฟลามเข้าหูนะฮะดังนั้นไม่มีใครช่วยดับอ่ะ เอาทุกคนพนมมือ สาธุ ฝากนิดนึงอ่ะได้เลยได้เลย
ฝากร้านเล็บข้างในด้วยนะคะ ร้านวลิตค่ะ
นี่เองเจ้าของร้านเล็บที่ปิดตี 4ทุกวันนั่นเองนะผมเพิ่งได้เห็นหน้าเขานะฮะหมายเลขต่อไปของเราพร้อมแล้วนะฮะเรียกว่าตายเมื่อวานเน่าวันนี้นะฮะเชิญ present ตัวเองเลยจ้า
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชื่อเอนิต้านะคะ วันนี้นะคะ มาลุคแม่ชีสาวดาวยั่วโดนค่ะ วันนี้นะคะคอนเซ็ปต์ของตาต้านะคะไม่มีอะไรมากค่ะคอนเซ็ปต์ของต้าคือมาทองไลก็คือนึกถึงทองไลเมืองคนเท่เพราะฉะนั้นเป็นผีแม่ชีแบบธรรมดาไม่ได้นะคะต้องมาในสตรีมแบบนี้เลยค่ะยั่วๆแบบนี้เลยจ้าไม่อยากจะขออะไรมากนะคะแบบว่าขอสักพันหนึ่งก็แล้วกัน ขอบคุณมากค่ะ
มีอะไรอยากจะ present เป็นพิเศษมีท่าพิเศษมีอะไรพิเศษไหมฮะ
ตาต้าเปิด OnlyFans นะคะทุกคนเป็นสาวใหญ่ดาวยั่วนะคะ แล้วก็มีแอดล็อกด้วยนะคะ399 บาทค่ะทุกคน ทักมาได้ค่ะ inbox มาเลยกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
สวัสดีครับ ชื่อกงครับ วันนี้มาในธีมผีธรรมดาทั่วไปครับ ที่ไปเล่นสงกรานต์แล้วเกิดอุบัติเหตุเมา แป้งก็เลยยังอยู่ตอนเป็นผีครับผม มีชื่อว่าประสิทธิโชคครับ ขอกำลังใจด้วยครับ ขอเสียงปรบมือขอบคุณครับ
เป็นผีที่ใช้งบน้อยแต่ได้ใจเวอร์
カバンは私はです。
ก็ขอ กำลังเชียร์กำลังใจนะคะ ให้กับน้องวิวีนักร้องทองไลคนนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวนั้นเป็นชาวยุโรปว่ะแกแล้วแกมาญี่ปุ่นยังไงวะ <laughs> ก็งงเผ่าพันธุ์อยู่นิดนึงนะฮะแต่เดี๋ยวเรามารู้จักกับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปกันเลยดีกว่าฮะเชิญครับ เฮ้ย เรื่องราวเยอะดีมาอยู่นี่จ้ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อซินนี่ค่ะ เป็นผีเด็กแว้น เพิ่งตายวันแรกค่ะ
เมื่อกี้นะครับหลังจากที่แปล Google Translate แล้วนะครับเธอบอกว่าเป็นผีเด็กแว้นนะฮะเพิ่งตายวันแรกนั่นเองนะฮะทำไมถึงเพิ่งตายวันแรกล่ะลูก
พอดีว่าแฟนหนูเขาทิ้งค่ะทะเลาะกัน ตอนแรกอะโดนรถชน แต่ว่าทีนี้ก็เลยตกลงน้ำก็เลยทั้งบวมทั้งเละอย่างนี้เลย
<laughs> ก็คือเป็นสาเหตุนะครับเนื่องจากแบบว่าเธอแบบว่าตกรถเนาะแล้วคราวนี้ไม่ตกรถธรรมดานะฮะลงคลองข้างทางนะฮะเลยเป็นสาเหตุที่เธอทั้งบวมและเละอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผมสามารถบริจาคโลงศพกันได้นะครับเพื่อไปต่อบุญกันในวันนี้ด้วยนั่นเองมีอะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
อยากจะแนะนำเป็นท่อง้อสำหรับเด็กแว้นทุกคนนะคะ เวลาเราสตาร์ทมันจะออกเสียงเป็นงอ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 
ขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับผีเด็กแว้นเพิ่งตายวันนี้ของเรานะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอดีกว่ากับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปของเรานะฮะว่าวันนี้นะอะไรเข้าฝันให้เธอแต่งหน้าแบบนี้นะฮะ <laughs> แนะนำตัวเลยจ้ะ
อย่ากวนหนู ก็ไม่คิดว่าจะออกเป็นอย่างนี้เหมือนกัน ตั้ง เอาจริงๆไหม ตั้งใจก็แต่งเป็นโมโมแต่ว่าออกมาเหมือนลิงอะตอนนี้ อาชื่อโมโมมาจากญี่ปุ่นยุนไปญี่ปุ่นยุนไปญี่ปุ่นเกาหลีกีเหลา ไปเกาเหลากีหลี อยากแต่งเป็นโมโมจริง
เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะฮะจริงๆแล้วเคยเห็นใช่ไหมตัวละครโมโมที่เป็นแบบว่าแบบผีของญี่ปุ่นเนาะเธอพยายามจะแต่งแบบนั้น <laughs> แต่เธอมีเวลาจำกัด <laughs> ก็เลยเอา <laughs> เป็นผีแม่สีตางแทนนะ <laughs>
เฟซบุ๊กที่ตางยัวทองที่เป็นภาษาอังกฤษไม่จริง
ให้กับคุณด้วยนะโอ้ยเหนื่อยอะ <laughs> เดี๋ยวนี้
ชื่อน้องนัทค่ะโดนผู้ชายบีบคอกำลังโดนค่ะแล้วโดนบีบคอผู้ชายรู้ว่าเป็นกระเทยว้าวผู้ชายจิกวิกโดนบีบคอตาย
เป็นผีที่โดนข่มขืนแล้วก็โดนบีบคอผู้ชายจิกวิกรู้ว่าเป็นกระเทยอ๋อมีอะไรอยากจะฝากถึงชายแท้ที่กำลังจะลองคบตุ๊ดลองคบเกย์ลองคบกระเทยไหมฮะ
ลองดูค่ะเสี่ยว
อย่าเพิ่งบอกว่าไม่ชอบถ้ายังไม่ได้ลองลองก่อนเนอะนะฮะ
การนี้ค่ะแต่งเป็นแวมไพร์ลูกครึ่ง demon ค่ะ
อะไรเข้าฝันให้แต่งฮะ
นึกอะไรไม่ออก <laughs> ก็อยากเป็นแวมไพร์แต่ก็อยากเป็น demon ด้วยก็เลยเป็นสองอย่างพร้อมกันเลย
เป็นลูกครึ่งลูกผสมนะฮะมีอะไรอยากจะฝากถึงคณะกรรมการไหมฮะ
ก็ขอ1,000นะคะ
ขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับพี่การนี้นะฮะลูกครึ่งแวมไพร์ demon ของเรานะฮะหมายเลขต่อไปของเรานะฮะเละมาแต่ไกลเลยเดี๋ยวเรามาแบบว่าทราบแบบว่าอัตชีวประวัติเขาหน่อยดีกว่าเชิญเลยครับ บอกแล้วไงอย่าเอาอุทัยทิพย์มาเล่นไว้หยอดน้ำกิน อ่ะเชิญเลยครับผมแนะนำสักนิดหนึ่งฮะ
สวัสดีครับชื่อบิ๊กนะครับวันนี้ก็แต่งเป็นนักศึกษาก็คิดหนักพ่อไม่ให้ตังค์กินเหล้าก็เลยจบชีวิตตัวเองครับ ใช่ครับชีวิตเศร้าก
ยศมันก็ยังไม่ออกอะเนาะนะตังจะเจียดมากินเหล้ามันก็น้อยนะฮะขอบคุณด้วยครับผมสำหรับท่านนี้นะฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อร็อกนะคะ วันนี้มาในคอนเซปต์ผีสาวค่ะ ผีเป็นผีสาวปากฉีกค่ะ เป็นคอนเซปต์ นอกใจผัว ผัวก็เลยเอามีดกรีดปาก เราก็เลยสามารถโชว์ skill ของเราได้มากขึ้นเพราะว่าผัวสามารถช่วยเราในการโชว์ skill ได้มากขึ้น
skill อะไรเอ่ย
การกินข้าวใช่ แล้วก็การอม น้ำการอมน้ำ
ขอบคุณด้วยนะพี่สาวปากฉีกของเรานะฮะขอบคุณผัวนะครับผมที่ฉีกปากทำให้ skill ในการของเธอมากขึ้นนั่นเองนะฮะมีอะไรอยากใส่มีอะไรอยากบอกคณะกรรมการหรือคนในร้านทุกท่านเชิญเลยครับ
อยากบอกว่ามาครั้งแรกนะคะที่นี่แต่ว่าประทับใจมากทอมอร่อยมาก ของกินอร่อยทุกอย่าง น้ำแข็งเย็นทุกก้อน ข้าวนี่เรียงกันเป็นเม็ดๆเลย เจ้าของร้านสวย
แล้วเจ้าของร้านไม่ค่อยบ้ายอด้วยจะบอกให้นะ บอกนิดนึงวันนี้เราแต่งเป็นอะไรเอ่ยคอนเซ็ปต์ของเรา
แต่งเป็นเอด้าหว่องโดนซอมบี้แดกค่ะ
อ๋อเป็นไอดอลวองนะฮะโอเคนะผีชีวะปาเท่งปะของเรานั่นเองนะฮะแต่ไปไม่รอดโดนซอมบี้เก่งนั่นเองนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขสุดท้ายของเราด้วยครับเป็นไงบ้างครับพี่ชูดีไหมดีทุกหมายเลขนะนะฮะตอนนี้เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะฮะก็มีใครที่แบบว่าอยู่ในใจนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราได้ให้นะฮะคณะกรรมการนะครับผมที่มีเพียงแค่คนเดียวนะฮะได้ทำการถกเถียงกับตัวเองในสมองของตัวเองก่อนสักครู่หนึ่งนะฮะเนื่องจากนะฮะมีฝ่ายซ้ายฝ่ายขวานั่งเถียงกันอยู่ในหัวของเธออยู่ตอนนี้ให้เธอได้ใช้เวลาคิดสักครู่หนึ่งครับว่าวันนี้เราจะเจียดรางวัลใครจะได้รางวัลอะไรไป ดังนั้นเดี๋ยวเราไม่รอช้ากันเลยดีกว่าครับผมขออนุญาตนะครับผมประกาศนะครับในส่วนของรางวัลชมเชยก่อนเลยแล้วกันนะมารางวัลชมเชยรางวัลชมเชยรางวัลแรกนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนำพาเข้าสู่ top 3 กันเลยดีกว่าครับผมเราจะมาเริ่มกันที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับผมหรือที่ 3 นั่นเองฮะและผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับจะได้รับเงินรางวัล500 บาทนะจ๊ะ500 บาท และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 หรือที่ 3 ขอแสดงความยินดีกับณบุญดนซี่แอนิต้าครับ ยิ้มแล้วนะฮะ ยินดีด้วยครับผมสำหรับรางวัลนะฮะรองชนะเลิศอันดับ2นะครับหรือที่ 3 ของเราครับ ไปต่อเนื่องกันเลยครับผมตอนนี้นะฮะขออนุญาตนะครับ และผู้ที่นะครับผมจะได้ชิงหนึ่งนะครับผมรายชื่อแรกนะครับ ยินดีด้วยกับคุณบีวี มาจ้ะมา และอีกหนึ่งท่านของเราครับผม แน่นอนครับผมยินดีด้วยครับโมโม่เชิญฮะ สำหรับท่านที่เหลือไม่ต้องเสียใจไปนะครับและรายชื่อที่ผมประกาศนี้จะได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับผม และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ The Winner of Halloween ของเรา2023ขอแสดงความยินดีกับ ยินดีด้วยกับโมโม่ครับ วันนี้นะครับผมไม่พลาดจริงๆครับผมที่จะเลือกแต่ง มงกุฎก็เล็กกว่าหัวอีกนะฮะ อันนี้ก็ดูเขอะไม่แพ้กันเมื่อกี้เลย เป็นสิ่งที่ต่อชีวิตกระเทยอาภัพได้อีกหลายวันถามใจและยังยืนยันว่าชีวิตฉันขาดเงินไม่ได้ครับกับเงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาทครับ ได้รับในส่วนของรางวัลนะครับรองชนะเลิศอันดับ1หรือที่2ไปนะครับผมซึ่งได้รับเงินรางวัลมูลค่าตามในเพจครับผมจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
แอบไม่ป่านะคะเนี่ยไม่พอใจหรือเปล่า
แอบเบะปากหรือเปล่านะฮะอย่าไปเกาเหลากันหลังเวทีนะฮะ
<laughs>